ก็ได้อยู่
ตั้งแต่เกิดมากูไม่เคยขออะไรแบบนี้เลยนะ
<laughs> ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวนะมันคู่หูเลนล่างว่ะโอ้ยโยนี่ รักวิทย์ไอ้เหี้ยเอ้ย แล้วกูอุตส่าห์หยิบทวิตเฟสมาจะว่าจะเจอไอ้พวกตีไก่เนี่ย เดินเจอรัก
เฮ้ย แต่ผมคิดว่า
รักล้านแต้มดาร์คฮาเวส
ล่างนี่ น่าจะ ผมก็เห็นดูเขาอยู่นะคือไอ้สองตัวนี้มันจะมาดักป่าแล้วก็ฆ่าช่วยกันฆ่าตัวใดตัวหนึ่ง
ใคร แดน่า
ไอ้โยเนะกับยาสุโอะ
เฮ้ยแต่ต้นเกม damage มันจะช้าอยู่นะมันไม่ได้ damage ไวมากเท่าไหร่นะ
ที่ผมดูมาคือมันจะไปแอบในป่า แล้วก็เล่นทีเผลอ
อืม ได้
เพราะว่าเวล2อ่ะไอ้สองตัวนี้เก่งมาก
แต่เราปิดประตูตีแมวมันได้อยู่
แต่ว่าฝั่งเราต้องฟาร์มถึงจะเก่ง
โยน โยนนี้เอาซัมมอนแอรี่ เหรอวะ
ซับไง
ได้เหรอ ซับก็จริงเลยแต่มึงก็จะไม่เอา damage อะไรเลยหรอ พี่กันทางไหน พี่กันเงียบไปวะอย่าบอกนะว่า
ไม่เข้าใหม่
โอ้ซับจริงเหรอโอ้มัน ignite เลยนะ
เฮ้ย
ทางไหนล่างหรือบน โอ้วะชิบหายแล้ว
ต้องล่างแล้วแหละต้องเนื้อ
เดี๋ยวซับ
มันออกแผนที่มาแล้ว
Welcome to Summoner's Rift.
ไปวอร์ดแวะคิม ที่กันนำ
โดนลัก
โอ้มันคงจะไม่สิ้นคิด
30 seconds until minions spawn.
ออกวินวอลมากันนะ <laughs>
ก็จะดักดึงทำไมวะ
วงแตก
ไม่น่าดักดึงเลย
วงแตก
ดักดึงเฉย
เฮ้ยประเด็นคือมันไม่ได้ลบลีกอะไรด้วยนะ
อย่าให้กูตี
ดักดึงดักดึง
เออ
<laughs>
วงแตกไปหนึ่งทีไม่เกี่ยวดีกว่า
Minions have spawned.
โอ้ย
ดัก
ดีแล้วเราได้คนละหนึ่งหาแล้วทีนี้เราก็เล่นอยังมีความสุขได้ละ
I'm one of a kind.
เต้นอีกนานไหม จะเต้นอีกนานไหม
Pick a card.
กัน
Eyes open.
พี่กันหลุด กูยืนนิ่งในป่าผมอะเออเนี่ยยืนนิ่งในป่าผมเนี่ย
จริงป่ะ รับสายหรืออะไรเงี้ย เป็นไปได้ไหม
น้อยก็ไปยืนในเลน
เออแล้วให้ไอรีนอยู่คนเดียว ดีแล้วไอรีนเอาเวล
กูไทยที่หา กูไทยที่หาคืออะไรรู้ไหมกูไทย พี่กันแย่งเลนกูได้
อะไร โอ้โห อะไรวะนี่
พี่กันแย่งเลนกูไว้เฉย
โอ้แล้วมันมือไม่สมัยวะ
เอาเลนกูคืนมา
เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว กูไปเยี่ยวมา
พี่การทำอะไร
กูไปเยี่ยวทำไมกูได้เลย
โอ้ โห โอ้โห
กูว่ากูยืนเฉยๆไปเยี่ยวโอ้โหมันตีอัตโนมัติอะไรวะเนี่ย
ไอ้เหี้ย
แย่จัด
แล้วประเด็นคือบอกกูว่าหยุดด่าได้ไปไอ้สัสเอ้ย
เหี้ยเอาเลนกูไป
โอ้
เฮ้ยเดี๋ยวนะแล้ว
กูจะไม่มีสมาธิฟาร์มคีฟแล้วเนี่ย
มันเอาเลนของกูไป กูอุตส่าห์เอาไว้ในป่า
ไม่แล้วทำไม พี่ต่อยธรรมดาไม่ใช่เหรอวะ
ก็ไม่ได้คิดไงแล้วมันแย่งได้จริง
ก็อยู่ดีเงียบเงียบไปอ่ะใครจะไป
เอ้ยไม่ได้ยินเหรอบอกว่าไปเยี่ยวดีกว่าแป๊บนึง
ไม่ได้ยิน
ไม่ได้ยิน
อ๋อ เปลี่ยนเลย
มัวขำกันอยู่ไง
เออชิบหาย
เยอะ
แย่จัด โดนคดีสองคดีแล้ว
โอ้โห ไอ้คิวมันออกจากป่าช้าเลยนะพี่กัน เฉยคิวก็รัด
เวรละเวรละ เวรละ
กูไม่มีสมาธิรัดคีฟแล้วเนี่ย
เฮ้ยบนโดนเกี้ยนโอ้ยแปด
ทำไมเขาไม่รู้กด3
เคยรอด
นาทีไงว่า perfect อะ มันมาตรงแม่น้ำระวังได้เห็น
ไอรินมันจะตายได้ไหมพวกนี้เอาหน่อยดิ มีดึงอีกแป๊บหนึ่ง
เขียน skill มันไปแอดมันไปเอ็มรักมันไปวอร์ดตรงข้างบนไว้บนแม่น้ำ
เฮ้ย
โอ้โห
ไอ้เหี้ยจะเอาทุกอย่างเลยแล้ว
เอา ไอ้เหี้ยเอ้ยอะไรวะเนี่ย ไอไอรินยิงแล้วมันติดวินบอลไงโอ้ อะไรก็ไม่ได้เป็นตามที่หวังเลยอะไรสักอย่างเลย
ป่ามันอยู่ล่าง
อะไรวะนี้
ป่ามันเอาปู
อ๋อโอครับ แต่แบบ วินบอลอีกโอ้โห
เฮ้ยไดอาน่าลงนะ อาจจะอ้อมไปแล้วก็ได้
อืม
โอ้ย
ผ่านโอ้ย
I reckon. Eyes open.
ปูล่างเพิ่งแตกไปนาน
โอ้ย ไปแล้วไม่อยู่ละเฉย
It's my lucky day.
กำลังลงไป
นี่
Charmed, I'm sure.
กำลังไปกำลังไป
เอาเนี่ยโอ้เอ้ยวาร์ปวาร์ปหนีหนีหนีทีพี
ใช้พีลงวะ ลัก ลงลักลง
โอเคเสียเวลานิดหน่อย ให้ดักขายกลับดิไอ้คิมไปดักด้วย
ไม่เราดักฆ่าตัวนี้ดีกว่าไหม
ได้ได้ตัว
ล่าง
ผมใกล้จะหกแล้วดิ
โอ้โห ดักฆ่าเลย
กูไม่มีบอให้ฟาร์มแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยมันวินวอลไปแล้วเดี๋ยวขออ้อมอ่ะไป
Blood red.
ลักกลับมาแล้ว
เอาโอก็แล้ว
One of a kind.
เฮ้ย วินวอลมาไปยังวะ
เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ย
มันเล่นลี
สวยตอนนี้ผมมีอติละ
20 วิอะวินวอล
หรือว่าตอนนั้นมันยังไม่วินนะเราหลอนไปเองกันแน่
มันก็พี่กันดึงว่าวไงมันเลยจะวินทำไมอะ
เฮ้ยลักหาย อาจจะอยากยิงอติเล่น
กูหลอน
ลักอาจจะอยากไปยิงอติเล่นไอริน
ตานี้กูหลอนจะ
เฮ้ยกบหาย ไอ้
ลักหายพี่กันลักหาย
ไดอาน่า ไดอาน่าอีสานมันเอากบกูไปกินแล้ว
ลักไปล่างลักไปล่าง
ล่าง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 
กูไทยไดอาน่าอยู่กลาง
ผม ไหน
มันเพิ่งกิน
พี่กันอย่าเพิ่งบวกนะ
โอ้ก็เฉย
มันเพิ่งเอากบ
เดี๋ยวลักมาติ
เอ้ารักยังอยู่ชิบหายวิ่ง
เอาด้วยการแฟด
ทำไมระยะกูไม่ถึงโอ้โหระยะไพ่ไม่ถึง
คอนชื่อ เออทำไมนะ เอาตัวหลังก็ได้กรรมการ
โคตรเหี้ย มัน
กูไทยผมกำลังไปผมกำลังไปผมกำลังไป
อุ้ยกูจะแตก จะแตกกูจะแตกจะแตก
โอเค
ไอรินระวัง
สวย
ไอ้ไทยใครอยากได้รักวิ่งมา
ไม่อยากได้ไม่อยากได้เสียเวลา
มาปิด ทีมมาได้มาได้มาได้เอาได้
เฮ้ย
พี่อันดึงได้ปะล่ะ
ได้เหรอ
ไม่ทันแล้วมันหลอกมันหลอกไม่เอา
อยู่ไกลจัด
มันล่อมันล่อ
เออ เสียเวลากว่า
โอเค
มันทำมาหากิน
Looking good.
โหเมื่อกี้โคตรเหี้ยระยะไม่ถึงได้ไงวะเฮ้ยระวังรักมันแปะใส่นะพี่อัน เดี๋ยวผมดันกลางมันกลับมา
เออล่อให้มันเสียเวลามันกันนี่แหละถ้ามันไม่กลับมันก็เสียเวลา เอ้ยมันย้ายสลับเลนแล้วเนี่ย
เออเมื่อกี้ ไอโยนี้มานี่ละเมื่อกี้โยนี้แฟดไปละ
Just the luck of the draw.
อื ม
เดี๋ยวผมขอไปเช็คสามพี่น้องกัน
มันเหมือน มันตีใกล้ทั้งคู่มั้งมันเปลี่ยนตัวดีกว่า
เฮ้ยผมกำลังไป
เอา เดี๋ยวตัดวอยกัน
กำลังไปกำลังไป
เพอร์เฟกก็เอาไอ้นั่นอยู่ โยนี้ก็มา
เอ้ยโยเน่มาแล้ว
ถ้าเอา
เอาโยนี้ก่อนใช่ไหม
ถ้าเอาโยเน่ก่อนนะโยเน่อ่อนสุด
You mind if I do?
โอ้โหอันติไปบนก็ได้ไปบนกัน
โอ้ไปแดน
แฟดละ เอาคิวไปเลยก็ได้
โยเน่กลับมาล่างแทนอย่างนั้นเลย
โยนี้ไปล่างโยนี้ไปล่าง นี่เลยเขาเรียกว่าความสามัคคี
ใช่แม้แต่เลสฉันก็ต้องช่วยเอา
อืม
โอ้ย
แบ่งกันไป
Always on the run.
โอ้มันกลับไปละ เฮ้ยดีนะไอ้คิมได้คิวเยอะเลยแก้ไอ้เรื่องเลสต้นเกมได้ แต่นี่ตัวยาวเลยจะไอ เนี่ยมันเก่งแค่ตอนนี้พี่ยันรักหายรักหาย โอเคมันอยู่กลาง
I reckon.
ผมต้องเตือนว่ามันยิง RPG ได้
ออกไปช่วย Tyler ฆ่าคนอยู่
แต่ผมคง damage ไม่พอคาวแต่น่าจะได้โป๊กได้อยู่
โป๊กตัด skill ไปก่อน
เฮ้ยพี่กันมาดักแล้วคุณฮะ
เฮ้ยมัน น่าจะมีวอร์ดวะมัน
เฮ้ยมันไม่รู้มันไม่รู้มันไม่รู้
อามาเตรียมไพ่ไปอยู่
แปลกๆรู้แล้วแหละ
ไม่รู้จริงเหรอวะ มันไม่รู้เลยไอ้ปลาอยู่ล่าง
เอ้ย
ไอ้เจ้า
ไอ้คิมมาอยู่
แล้ว
ไอ้คิ
อย่า
พี่เอ้
มปิดอยู่
บนก็ปิด
ยเดี๋ยว
บนมาปิดบนมาปิดกลับไปช่วยไอดิน
โอ้ โอ้โอ้เต็มเต็มหน้า นายถอยละกูถอยละกูถอยละ
It's my lucky day.
อุ้ยไอ้นั่นมา พี่อันใจเย็นผมมีอันติแต่ผมเลือดไม่มี
อินบอ
ให้กลับไปเลยดีกว่าอันตราย
อ่า จะมาเอากลางวะล่ะเดี๋ยวกูอันติลง
ไม่เอาไม่เอาได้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 เดี๋ยวเอาครบ
เพราะมันอันติอะไรด้วย
Charmed, I'm sure.
กำลังไป อันติมา30 วิเองรักอ่ะ
มันไม่น่าได้ละมันน่าจะรู้ทัน
เออว่ามันไปช่วยล่าง
ไม่เป็นไร
งั้นผมเอา
เดี๋ยวกูถ้ามีอะไรเดี๋ยวกูลงไปช่วยล่างเองกูเกียร์ติอยู่
I
เฮ้ย
เฮ้ยไดแอนพี่อัน
แดนไป
It ain't
ตัดไดเอ็นออกให้อยู่
คุณให้มาช่วยแล้ว
โอ้โหมันดีนะเอาโอไปละกันขัดไปละ
รวบ
กัดได้หน่อยเดียว เฮ้ยได้ถอยนี่รอดแล้ว เวนนะ
อุ้ยโอ้โห
มันแฟด
หลบสวยแล้วแต่ว่าโดนท่าบอม โอ้โห
โอเคสวย พอพี่อันอย่าไปตายเพิ่มเลย
เดี๋ยวอุ้ย
ไปมันเราคุ้มเราคุ้มอยู่
ป่ามาเก็บมาป่า
โอ้ไม่ได้หรอกมันถอยแล้วล่ะ
เออ แลกสองใช่ไหมสองแลกสอง
มันแฟดมาเอารูทดีนะ
ดีนะค่าโอไปก่อนนะเมื่อกี้โดนคอมโบคอมจ่อยแน่ อ๋อมันอาไปแล้ว เฮ้ยระวัง ยูจะเตรียมไปโซนมาก่อนนะครับ
ผมว่าไดอาน่าน่าจะมาบนเดี๋ยวผมไปดูก่อน เดี๋ยวผมไปรอซ้อน
ลักหายไม่รู้มันดักจับผมหรือเปล่า
ล่างล่างล่าง
ระวังนะ
ไอ้หน้าล่าง
ไดอาน่าอยู่ล่าง
ใจเย็นนะใจเย็นนะไม่ต้องเข้าไม่ต้องเข้า
อ่า
มันไม่ถึงบนอะ
เดี๋ยวก็ เดี๋ยวทวงมันมาให้อ๋อบน
รอทีมเข้ารอทีมเข้า
กลางหายแล้วพี่หันจะบวกนะข้างล่างอะ อยู่นี่
เฮ้ย แล้วทำไมกูไม่แทงป้อมวะ
อุ้ย
ทำไม
ตายแล้วมั้ง
รอดว่ะ
กูไม่ได้แทงป้อมวะ
พี่ไก่
พี่หันอีก 10 วิมีอันติรักอยู่ล่างรักอยู่ล่างใจเย็น
เฮ้ย กูทำ
เฮ้ยรักมาแล้วรักมาแล้ว
อีก10 วิผมมีอันติ
damage ก่อน กูทำ damage ก่อนทำไมกูไม่ได้แทงป้อมวะ
เราได้คิวด้วยนะ งั้นผมไม่ไปแล้วพี่หันผมตีป้อมเห็นแล้วเห็นแล้ว
ไปไกลรัก กลับไปแล้วเฮ้ยกลับไปแล้วกลับไปแล้วไดเอ็นแล้ว
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
กลัวตาบอดเฮ้ยไดเอ็นกลับมาดิไอริน
มันแต่ผมมีอันติอยู่นะถ้าเกิด
มันย้อนหลัง ย้อนหลังมา
อะไรขึ้นนี่ผมลงค่าเลย
มันมาเข้าป่าเราอะ
ไซออนทีพีแต่เรามีแค่ไก่อ่ะเดี๋ยวผมวอดไก่ ว่ามันตีไก่อยู่
อยู่เอาไก่เอาไก่เอาไก่
ไม่เป็นไรต้องยอมอ่ะ
ให้มันเอา ผมกินไก่ผมไปหมดแล้ว เฮ้ยมันไปดักอีกแล
เฮ้ยหลังมาแล้วไอริน
รักไป้
วไปดักอีกแล้ว
รักก็ไป
No fighting.
ไดเอ็น
ไม่ต้องพยายาม อีกทีดิ
ตัวอะไรเนี่ยเอาโยนี่
ระวังรักด้วยนะอย่าลืมนะว่ามีรักอะระวังรักด้วย
รักก็มาช้า
รักเมียตีอยู่นะ รักเมียตีอยู่
แต่ตรงนี้มี control เนี่ยไปเดินเล่น เฮ้ย
เฮ้ยเอ้ย
อุ้ย อ
ไอลีก็คงคอนเซปต์ว่ะ
ร่อย
พี่กันกันป้อมพอเออกลับไปก็ได้เดี๋ยวผมกันให้
ขอกรีเรียก
คิมมึงซอยไปเลย
Don't mind if I do.
กูพูดยังไม่ทันขาดคำเลยว่ารักเมียตี
อ๋อ
เดี๋ยวขัด เฮ้ยไม่ทันแน่เลยไพ่โง่ ไพ่มัน
เอาเฮ้ย
แมวแมวแมว
ดักฆ่าไดเอท
นี่เอาชัวร์ก็ได้เอาชัวร์ก็ได้
เออชัวร์ดีกว่า
อย่าเปิดก่อน
เดี๋ยวผมมาผมไปซื้อของก่อน ตอนนี้รวย เฮ้ยยาคนพี่อัน
เออเออ
damage ตัว damage ไม่มี
เออ
ตัว damage ไม่อยู่ ไอ้เหี้ย
ไอ้ไทยมันไม่ให้กลับไทย
แม่มันไม่มี ulti เสียเวลาเลย
มาแล้วมาแล้ว
นี่เดี๋ยวจะรอพวกก่อนนะ ชิบหายกูไม่กลับก็ได้วะ
รออยู่รออยู่ เอ้าไม่กลับเหรอ
กลับก็ได้
เฮ้ยเฮ้ยไอ้คิมมาแล้วก็ไม่ต้องกลับดิเอา
ไม่เดี๋ยวผมไปกันกลาง
คิดมาปะ
อ๋ออ่ะโอเค
กันกลาง
กาพูดจะแตกวะให้ผิวกันเนี่ย
แต่ว่ารักหายวะเป็นหาแล้ว
อีก 20 วิผมมี ulti เดี๋ยวค่อยเอาตอนมันก็ได้
รักหายไปกันป้อมไหม
อีก15 วิมี ulti
อยากผมกำลังไปพี่กันผมกำลังไป
เฮ้ย
เอออ้าว
สวย
เฮ้ยดียังโดนอ่ะ
รักมา อีก5 วิสวย น่าจะได้มังอันนี้แหละได้มังกรละ
โอเค
กำลังไป
มี ulti อยู่เดี๋ยวกูเดินเดี๋ยวอุ๊ย ชิบหายพี่การ
เฮ้ย
เห็นแล้ว
คัดให้หน่อย
ขัดไปได้
กูได้เอารักนะเอารักเอารักรัก
ไปอยู่
ได้เว้ย
รักรักรัก
โอ้ย
มึงจะจูบยังไงวะ เดินจูบไพ่เหรอ
เอาเท่าที่ให้ได้นานที่สุด
คิมตีเลยเดี๋ยวกูดันกลางไอ้ดันล่างไง เอ้ยอาจจะตียากว่ะอาจจะต้องดักก่อนมันเกิดแล้วไอ้โอะอยู่เนี่ยมันป่วน
ดัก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 ไกลก็ได้ไป
เออ
มึงมีสแกนไหม
ไปด้วย
ไม่มีอะแต่ว่าผมเคลียร์
ไม่
control board ไปแล้วอะ
มาจะไปด้วยอย่าเพิ่งกลับอย่าเพิ่ง
เฮ้ยเอาไหม
เอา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 
กลับ จะถึงแล้วถึงแล้ว
วินวอลไปแล้วเดี๋ยวกูหลบแป๊บนึงนะ
มาเต็มอยู่เต็มอยู่
เอาเอาโอนะเอาโอเอาโอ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 
โอ้ยวิดอีกไนท์กูด้วย
โอเค
เดี๋ยวมาไหมเดี๋ยวมาไหมระวังรักนะรักไม่อยู่ ฟาร์มเฟิร์มไม่มีอะมีแต่คิวอย่างเดียว
บวก
เฮ้ย
เรา
ลูกไฟโทมัส
มันเดินเองสักหน่อย เรามันเดินไปเอ้า
รักหายเพื่อน
มันเดินแล้ว
เออบนระวังรักอันตีนะบน เพอร์เฟก
รักไปล่างเอาฮิม
เวรละ
อ๋อ
ปลาแต่ปลาอยู่บนแต่ปลาอยู่บน
ไดนา
ให้ปิดลัก แม่น้ำโอ้ยไม่ได้
น่าจะกลับ
ไอ้นี่มันตายอยู่บนเรามาเปิดเอาเลยดีกว่า
กำลังไปเสริมกำลังไปเสริม พี่กันผมกำลังไป
มาหน่อยมาหน่อย
ไปอยู่ไปอยู่ไปอยู่
ไปเป็นหนึ่งพี่ยันรักมันยังไปอยู่นะอีก10 วิอุมีอันติ เฮรักกลับมาแล้ว
บินบ่อบินบ่อ
5 วิอันติ
อ่ะมันโลแล้วมันโล
เนี่ยมันเห็น
เอาเลยลงจัด
มีอันตีอยู่เกิดอะไรเดี๋ยวมาช่วย ก็ต้องให้ไอรีนมาช่วยยิงนะเพราะไอคิมมันตีคนเดียวยากนะ มันได้แหละแต่มันช้าอยู่
เขาต้องการความช่วยเหลือ
ไอ้บนไอ้ป่ามันเอาไอ้นี่อยู่อะลิฟต์อะ
อ่า รักก็ยังอยู่กลาง เดี๋ยวคุมโซนไว้ให้
เอาลิฟต์
เอ๊ะมายิงช่วยกันดิ ปลาอยู่กลาง มันปล่อยมันปล่อยกูต้องไปกันเดี๋ยวกูไปกันในก่อน
ไอ้ผม มันเอา ให้ผมกำลังไป
โอ้ยมันจะด่า
ให้ผมให้ผมให้
เดี๋ยวกูตีหลังกัน เดี๋ยวกูตีหลังกันมึงนะคิม
หลังอะไรวะ
ไอ้ลิฟต์ไง
หลังลิฟต์ไง
หลัง อ๋อ
โอเคไม่มันไม่ทันได้โผล่ สวย
โอ้
สวย
เดี๋ยวได้ให้
กูนึกว่าเกมนี้จะเลวแล้วนะเนี่ย รถไฟโทมัส ไม่ต้องเราไม่ต้องเสี่ยงเพราะมันจะไปแล้ว เดี๋ยวรอคีปอีกเวฟหนึ่งอ่ะ ระวังรักไปยิงกันตีนะเพื่อไป หลบดี
เอาขาดอยาก
ๆเฮ้ย เฮ้ยเพอร์เฟกเขาเลือดแค่นั้นแต่เขาไม่เคยยอมแพ้
ปาโบ
ขอแมนๆดีกันผมมีไพ่
เอ้ยละเอ้ยมันโยนแล้วมันโยนแล้ว
โอ้ย
โอ้มันขาดเกินไป
เมตาจริง
แปลว่าเราเล่นดีเลย
เนี่ยเราเล่นมึนๆตอนนี้เลยก็ มันอ่อน
อาจจะต้องบูชาเลสให้พี่
เรายังไหวนะ